สวัสดี ครับ เอฟ ซี ช่องเวียง ห้วยแถลงพระเครื่องนะครับวันนี้ก็ มา พบกันอีกเช่นเคยกับคลิปคลิปนี้นะครับก็ มีเครื่องรางมา นำเสนอ เอฟ ซี ตามเคยครับวันนี้ก็มีด้วยกัน ห้าหกชิ้นนะครับ หกชิ้นนะครับก็จะมีพระ สี่องค์แล้วก็เครื่องรางสองชิ้นนะครับก็เป็น สมเด็จ พิมพ์ ฐานคู่แขนหักศอกแล้วก็ซุ้มกอพิมพ์กลาง พระประจำวัน เจ้า วัดสุทัศน์ สององค์แล้วก็ เป็น คชสี เขา เอ่อ เรียกเขาอะไรเขาฟางแกะ แล้วก็ตะกรุดเงินยาวสามนิ้ว ตรงนี้ก็เป็นตะกรุดเงินแท้เก่านะครับ ก็จะมีจานอยู่ข้างในนะครับก็ เป็น เคยมี เอฟ ซี จะขอซื้อหรือขอแกะเลยครับ ม้วนมาแล้วก็จะมี รอยจานอยู่ตรงกลางนะครับก็ พอดีว่าชิ้นนี้เปิดไว้ หนึ่งบาทถ้วนครับสามนิ้ว เป็นพระเกจิยุคเก่าเนื้อเงินฮะ ตะกรุด ได้มาผมก็ ตี ส่งส่งไปว่าเป็นตะกรุดเนื้อเงินหลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นเนื้อเงิน ยาว สามนิ้ว สามนิ้ว ตะกรุดเงิน เป็นเครื่องรางอีกชิ้นหนึ่ง ที่นำเสนอกันวันนี้นะครับถ้า เอฟ ซี ท่านไหน สนใจก็ ติดต่อแอดไลน์เข้ามาได้ครับก็ เป็น ตะกรุด เปื่อย เนื้อเงินจานข้างใน ข้างนอกไม่มีข้างนอกไม่มีรอยจานนะครับ ก็จะเป็น ตะกรุดเปื่อยเนื้อเงิน เก่าโบราณครับ ยาวสามนิ้ว ต่อไปก็มาชม เอ่อ เครื่องกันแล้วกันครับก็ เป็น องค์แรกก็เป็นสมเด็จนะ สมเด็จเนื้อผงสีขาวๆเนื้อผงพุทธคุณ เป็นสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทร์ เนื้อหามวลสารเข้มข้นมากครับเป็นพระค่อนข้างจะเป็นพระที่ สวยสมบูรณ์ ข้างหน้าสวยสมบูรณ์ ข้างหลังก็ มีรอยเนอะๆนะครับ ขอบข้างนะครับข้างก็จะมีแบบรอยเป็นผ้ายุคต้นก็จะมีรอยตัดเป็นสอง เป็นรอย หินบล็อกหินเม็ดโกนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะไม่ใช่เป็นแบบ ผ้ายุคไม้ที่ตัดสองขอบนะครับเนื้อหามวลสารก็หนึบนุ่มนะครับ นุ่มเนื้อผงสีขาว ตัดลงไปอย่างนี้ ทั้งสี่ ข้างข้างบนองค์ องค์พระก็มีรอย เขาเรียกว่าผ้าเวลา ดึงออกจากแม่พิมพ์ก็จะมีการ อย่างนี้ก็ต้องพระแท้ดูง่ายนะครับนี่ เงี้ยเป็นอย่างนี้เหมือนสังกระจายนะครับเวลาดึงออกมาจากแม่พิมพ์ก็จะมีการปริลั่นของเนื้อ เป็นพระบล็อกยุคต้นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนื้อก็จะจัดๆนะ พิมพ์ทางคู่แขนหักศอกหลวงปู่ภู วัดอินทรวิหารนะครับ โอ้ ซึ่งเป็นสมเด็จองค์แรกนะครับของคลิปคลิปนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นพระเครื่อง อยู่ใน ตำแหน่งของพระ ก็เรียกว่าพระเบญจภาคีนะครับชิ้นอีกชิ้นหนึ่งครับก็เป็นเป็น ซุ้มโกพิมพ์กลางนะครับก็ เนื้อหามวลสารนะครับ ผิว ดูข้างหลังของพระก็ หนึบๆว่านแร่ดอกมะขาม เป็นพระกุ อยู่ใน เอ่อเขาเรียกใน ชุดเบญจภาคีองค์นี้เป็นพิมพ์กลาง นี่ ก็ ชิ้นหนึ่งต่อไปก็เป็นพระอีกสองชิ้นสุดท้ายนะครับก็เป็นพระโลโบราณ นะ เป็นพระประจำวันของเจ้าคุณศรีสนวัสทัศน์ครับ ก็ มี อุ้มบาทแล้วก็พิมพ์นาคปกนะ สององค์นี้เป็นพระ ผิวพลายเงินครับ เป็นพระประจำวันเจ้าคุณศรีสนวัสทัศน์เป็นพระโลโบราณ ก็ ซีนไว้ อย่างนี้นะได้มาก็ซีนไว้ ก็เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ สนใจก็ทัก add ไลน์เข้ามาสอบถามราคากันได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ดนะครับ ก็เอา สภาพนี้ถ้า เอาราคาเท่ากันนะครับเอาชิ้นเอาองค์ละ สี่พันห้า ครับ สี่พันห้า ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ถ้าสนใจ พระเครื่องในช่องของเวียงห้วยแถลงก็ ทักเข้ามา สอบถามราคากันได้นะครับ add ไลน์กันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด ครับมีพระเครื่องมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกคลิปนะครับก็สนใจก็ทักมาในไลน์ได้ครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี เพียงเท่านี้ครับ ก็ ฝากติดตามกด Subscribe หน่อยครับช่วงมาก็จะไม่มีคนกดอะไรดูอย่างเดียวครับ เผื่อว่าจะมี เป็นกำลังใจในช่องนะครับนำพามานำเสนอ เอฟ ซี ต่อไปครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ ดูช่วงว่างๆก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวชมคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ